ลืมหยอดตา
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้สวยๆนะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้กันที่ร้านพี่แปมกันนะครับ วันนี้มีไม้มาใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สวยๆนะครับ มีทั้งไม้ดอกนะครับ ไม้ประดับไม้มงคลนะครับ มอนเตอร่าด่างสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโชคเก้าชั้นนะครับ ต้นฟอร์มสวยๆด้วยนะครับ แล้วก็มีเงินไหลมาด่างนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคากันเลยนะครับ พี่แปมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นก็เดี๋ยวนะ เบอร์โทรศัพท์ 0935274141 แล้วก็เบอร์
ครับ
add ไลน์นะคะ 47101421 นะคะ เลือกที่ ID ได้เลยเนาะมันจะมี ID กับชื่อเบอร์โทรศัพท์เนาะให้เลือกที่ ID ได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ชื่อเจ้าของ แล้วก็ค่าส่งนะคะ เริ่มต้นที่ 80 บาท แต่ไม่เกิน 200 บาทนะคะ
ครับขึ้นอยู่กับขนาดและน้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เอาอันแรกก่อน
เอาตัวไหนก่อนดี
อันเดิมนี่แหละค่ะ มา
อันเดิมนะครับเราจะไลฟ์จนกว่าจะขายได้
อันเดิมคือกวัก ถูกค่ะ จะมีกวักกระถางเล็กเท่านี้นะคะ อันนี้จะขายอยู่150 บาท อันนี้จะมีแค่กิ่งเดียวแต่ด่างดี
แต่ว่าด่างดีนะครับ
หลังใบก็ดีนะคะ ลูกค้า นี่
มีหัวมีโขด
อัน นี้หัว
มีหัวแล้วนะครับ
แถมหอยด้วยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็อันนี้ปั๊มขายอยู่220 บาทนะคะ มีลูกค้าโทรมาอยู่ท่านหนึ่งแต่เพื่อน add ไลน์ไม่เป็นน่ะ แต่บอกไปแล้วว่าทำยังไงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าออกไปก่อนก็ขออภัยด้วยนะคะ เนาะอันนี้จะอยู่ที่220 บาทค่ะ แล้วก็มีกวักแคระกวักแคระวันนี้ อันนี้กระถางเนี้ย70 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็ต่อไปก็มีกระถางอันนี้100 บาทนะคะ กระถาง200 บาท วันนี้ปั๊มลืมเอามาค่ะ วันนี้รีบพอดีเข้าเวรหยิบมาไม่ทันจริงๆมีใช่ค่ะ
ครับ 200 บาทก็มีนะครับ
มีใช้200 บาท แล้วก็มีกวักใบกลม
ไปกลมตัวนี้นะครับ
ใบกลมตัวนี้200 บาทนะคะ แล้วก็มีกวักดำเนาะกวักดำไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ เล็กๆแบบนี้ อันนี้150เนาะอันนี้
อันนี้150 บาทนะครับ
ใช่อันนี้ให้100ละกันค่ะแต่สูงและใช่
ตัวนี้ 100 บาท
แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ผมจะอยู่ที่250 บาทนะ
ครับ250 บาทนะครับไซส์นี้
ใช่ค่ะ ไซส์นี้ แล้วก็มีอันนี้
อันนี้ก็150นะครับ
150 บาทใช่ค่ะ
150 บาท
สูงเขาเรียกอะไรนะสูงหรือว่าต้นเล็กเท่านี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้
ครับสูงประมาณหนึ่งคืบครับ
ประมาณ 15 เซนประมาณ 15 ถึง
ใช่ครับ
20 เซนเนาะไซส์นี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ แล้วก็จะมียอดทอง ยอดทองอันนี้ก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้ถ้าใครซื้อแถมบอนด้วย อันนี้ก็150 บาท วันไม่รู้ชื่ออะไร
หาวกวนอูน่าจะใช่ครับ
ใช่ไหม พอดีเอาดินเก่ามาปลูกก็จะมีต้นอื่นๆสะสมมาด้วยปนมาด้วย อันนี้จะอยู่ที่150 บาทเนาะแล้วก็
ครับราคาเดียวกันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
เขาแกะ ใช่ไหมครับไม่ใช่
ไม่ใช่หมักผู้หมักเมียใส่ลุง
สายลุงแต่ผมคิดว่าเขาแกะมันคล้ายๆ
เออ
<laughs> สายลุงนะครับหมากผู้หมากเมีย
ค่ะ ใช่ อันนี้สายลุง อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ
80 บาทนะครับราคาดีนะครับเป็นฟอร์มกอเลยตัวนี้
ใช่ค่ะ มา น่ารักน่ารัก
มีหลายต้นนะครับมีสองต้นอันนี้มีสามต้น
สองสาม อันนี้จะอยู่ที่80 บาทเนาะ
เป็นฟอร์มกอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ลิ้นมังกรดำ
ลิ้นมังกรดำอันนี้จะอยู่ที่80
ครับ
บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็มีภูบาซิล สามสี สีออกเขียวมิ้นท์ สีขาวแล้วก็สีเขียวแก่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาท
ครับ
แล้วก็ตระกูลออมไม่รู้ชอบโดยส่วนตัวนะคะ ถ้าใครยังอยากสะสมอยู่เนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่70 บาทนะคะ กระถางเล็กแบบ
ตัวนี้เงินไหลมา
เงินไหลมาช็อกโกแลต ถูกไหม อันนี้ออ
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นคล้าย
ตระกูลออม
ๆใช่ครับจำชื่อไม่ได้
ตระกูลออมจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีนะคะ แต่ถ้าใครชอบเนาะใบอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นสีช็อกโกแลตชมพู
ครับ แต่ก่อนคือซื้อไว้หมดแหละครับ
ถูกค่ะ แต่ถ้าใครยังอยากได้อยู่เนาะยังไม่มีพอดีเอาติดไม้ติดมือมานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่70 บาทเนาะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่70 บาทนะคะ
ตัวนี้ออมอะไรนะพี่
อันนี้ออมเงินค่ะแต่ออมเงินเหมือนจะมีสองแบบ
ครับ
แต่อันนี้เป็นออมทอง
ออมเงิน
ใช่ ออมเงินออมทอง อันนี้เป็นมิ้ว มิ้วอันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ
100 บาทมิวคอนพิตินะครับสวยมากครับลายดีด้วย
ใช่ค่ะ จุกๆเลย แล้วก็มีอัญมณีสามสี อันนี้จะอยู่ที่100 บาท เอ้ย อันนี้80 บาทก็ได้ ใบเขามีตำหนิค่ะ ต้นเดิม อันนี้ สองต้น แต่แปมให้เท่ากันเพราะว่าต้นเล็กเนาะมีสอง
ครับ 80 บาทนะครับ
ใช่ค่ะราคาเท่ากัน แล้วก็จะมี
เสน่ห์จันดำไหมครับ
เสน่ห์จันดำกายนิดๆ อันนี้ก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ ก็ อันนี้ยังไม่ออกเลยยังเผื่อมีคนชอบ อันนี้จะเป็นก้ามกุ้งมิ้นท์นะคะ อันนี้จะอยู่
ครับ
ใบแรกของเขาจะออกสีมิ้นท์นะคะ แล้วใบต่อไปก็ หมายถึงว่าถ้าเขาเริ่มแก่ตัวใบเขาจะเขียวปกติเนาะ เริ่มเขียว
แต่ใบใหม่ๆเขาจะเป็นมิ้นท์นะครับ
ใช่ใช่ อันนี้จะอยู่ที่150 บาท
150 บาทครับ
แต่แม่ค้าแบบว่าอันนี้
มีสองต้น
ใช่ ใบเขา เริ่ม
มีสองต้นนะครับตัวนี้สามารถยกยอดได้นะครับหรือว่าเอาไปขึ้นเสาได้เลย
ได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นกำกุ้ง
ครับ
เขียว อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอ
ตัวนี้เป็นฟอร์มกอสวยๆนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่กระถาง8นะ อึ๊บ แล้วก็
แล้วก็ตอนนี้เป็น ไวโอลินสีทอง
ไวโอลินสีทอง อันนี้จะอยู่ที่70 บาทนะ
70 บาทครับ
แล้วก็อันนี้เป็นออมทอง ถ้าใครยังชอบอยู่เนาะ
ครับ
สีเขาจะออกแบบ
สวยมากครับ
อันนี้ก็ ทำให้ราคา80 บาทละกันค่ะ
ครับ
แล้วก็มีพีคิง พีคิงก็80 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นฟอร์มกอใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าใครชอบเนาะ อันนี้จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ
สวยมากครับ 120 บาทใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะมี2กอเนาะ ไหลขาว แล้วก็มีไหลเหลือง ไหลเหลืองก็120 บาท อย่างนี้ แล้วก็ มีบอลด้วยนะคะ บอลนี่มันมีกระถางเล็กอยู่ค่ะ พอดีแม่ค้ารีบวันนี้เข้าเวรลืมหยิบมาเนาะ ไซส์เล็กกว่านี้จะ อันนี้จะอยู่ที่ อันนี้ลายไม่เยอะปั๊มให้อยู่แค่80 บาทก็พอค่ะ
80 บาท
กระถางเล็กกว่านี้จะอยู่ที่60 บาทอะ
ครับ
แต่ไม่ได้เอามา ถ้าใครสนใจ อันนี้จะด่างจัดกว่านี้เยอะก็ถามได้นะคะ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับลาย
ใช่ แล้วก็ ถ้าฝั่งนี้จะมี มอน
มอนเตอร่าสวยมากครับวันนี้
อันนี้ปั๊มให้อยู่ที่ราคา290 บาทนะคะ
290 บาทนะครับลายสวยๆเลย
ใช่ค่ะมันมีอันนี้แทงยอดใหม่อะเดี๋ยว
สวยจังเลยอันนี้สวยมาก
นี่ อันนี้แบบว่ามาแบ้บ
โอ
อันนี้ลุ้นมากเลยแม่ค้าก็
ตัวนี้คือด่างเยอะนะพี่เนี่ยตัวนี้ด่างเยอะเลยนะ
ใช่ คิดว่านะ เพราะว่ามันแทงยอดมาแล้วเราเห็นแล้วเราก็ น่าลุ้นดี
โอ้สวยนะครับเนี่ยสวยมากเลย
อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ
แต่ว่าไม่เชิงว่าเผือกนะครับแต่มันเห็นไหมจะมีเขียวๆอยู่
ยังมีเขียวอยู่นะลูกค้า
จุดเขียวตรงนี้ครับตรงกลาง
แม่ค้าก็กลัวใบช้ำมากแล้วเพราะลมแรง แต่แบบว่าลุ้นอยู่เหมือนกันกลัวใบเขาเสีย แต่แบบพยายามรักษาให้ดีที่สุด อันนี้คือราคาเท่ากันนะ290 บาท
290 บาทใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วครับพี่
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ราคาเท่ากัน
290 บาทนะครับตัวนี้มีหลอดยัง
ใช่ค่ะ เหมือนจะ ยังไม่ออกเท่าไหร่
ไม่มีหลอดใหม่นะครับ
ยังค่ะ ยังไม่ได้แพง แต่อันเนี้ยแพงละ
สวยมากครับเนื้อมีตัวเขียวด้วยนะครับ
ตัวเขียว อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะจ๊ะ
โอ้100 บาท อลังการมากครับ
ถูกไปไหม ถ้าถูกไปเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นราคา
<laughs> ถูกมากครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะมีโชคเก้าชั้นที่ติดด่างมาหน่อยๆนะคะ
อันนี้ติดด่างชมพูนะครับด่างนี่นะครับด่าง
ด่างชมพูนิดนึงอันนี้จะอยู่ที่100
น้อยแต่ด่างนะ
ด่างน้อยแต่ด่างนะ ใช่ ด่างน่ารัก อันนี้อยู่ที่150 บาทนะ ให้ไปจุกๆเลย
150 บาทเลยนะครับ
ได้
ฟอร์มดีด้วยนะครับ
อึ๊บ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ แต่จะใหญ่กว่านิดนึง ก็ให้ราคาเท่ากัน แต่เขาเรียกใบเขาเขียวใหญ่อะ
ครับ
ใหญ่นะ เทียบกับแม่ค้าก็ได้ อันนี้
ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ
ใช่อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ 150
150 บาทนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ
อันนี้เท่ากันเนาะ
150 บาทตอนนี้ก็ฟอร์มดีนะ
ใช่อันนี้ก็ใบ ใหญ่แบบว่า เนี่ย เทียบกับ ใหญ่นะ ถ้าใครชอบนะ หมายถึงว่าเอาไปใส่ วางหน้าบ้านเนาะเปลี่ยนกระถางเป็นปูนเปลือยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใบเขาก็จะโตยิ่งกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ 150 บาท
ตัวนี้ก็ 150 บาทเลยนะครับแล้วก็เสน่ห์จันแดงไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ จันแดง
ครับ
จันแดงหรือจันโกเมน จันแดง อันนี้จันแดงอยู่ที่60 บาท
60 บาทไซส์ใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะโกเมนไม่ได้เอามาเลยค่ะ วันนี้รีบ โทษทีค่ะ
หงฟู่ครับ
ฮงฟู่ อันนี้เหลืออยู่80 บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าใครชอบ
จัดโปร80
ใบ ยิ่งออกแดดยิ่งเป็นสีม่วงเนาะยิ่งชัดเจนแล้วก็มีดอกสีชมพูเล็กๆนะคะ
ครับ
ถ้ายังให้เขาฟอร์มดีตอนนี้แปมกำลังคิดอยู่ว่าจะตัดแล้วก็ให้เขาแตกยอดใหม่
ตัดให้เป็นทรงกลมทรงพุ่มนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ตัดให้เขาเป็นทรงแล้วเขาจะแตกยอดใหม่ ก็จะมีใบใหม่ใบเขาก็จะสวยขึ้น เนาะถ้ายังไม่ออกนะ แต่ถ้าใครอยากให้แต่งก่อนหรือว่าหลังไมค์มาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแต่งให้แล้วก็จะส่งได้ อันนี้80 บาทเนาะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ไอซ์ไม่รู้ใครเลิกเล่นหรือยังแต่ฟอร์มมันโตดีมันสมบูรณ์มากเลยแม่ค้าก็เลยเอามา อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ
100 บาทนะครับ
ใช่ไซส์ใหญ่
ใหญ่มากครับ แต่ก่อนแพงมากเนาะตัวนี้
ๆใช่
นี่นะครับ พิษด่างนะครับ
ด่างทุกกระถางค่ะ แล้วก็ต่อไปก็มีหูปลาวาฬครีบปลาวาฬ
ขี้ประวานนะครับ
อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ แตกใหม่แล้ว รบกวนถ้าลูกค้าเอาไปปุ๊บก็คือเอาไปแยกเขาได้หรือว่าจะวะปลูกเป็นกออย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่100 บาท แล้วก็ มี อุ้ย
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว อันนี้ออกชมพูแล้ว อันนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะออกเหมือนไกลๆหน่อยเนาะ
อันนี้ตัวกายนิดนึงนะครับ
เนี่ย
นี่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เอาให้90 บาทก็ได้ค่ะ ถูกไหม
ถูก
เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่แม่ค้าก็ลุ้นอยู่
ครับ
แต่ถ้าแบบเอาไปแล้วไปสวยที่บ้านลูกค้าก็ยินดีด้วย เนาะ
ครับ เอาไปลุ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
90 บาทนะครับ
ใช่90 บาท
แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ไซใบสักครับ
ใส่ใบสักอันนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ พอดีแบบว่า ทั้งแดดทั้งฝนเนาะใบใหม่เขาก็เลยแบบว่าออกแบบว่าเหมือนไม่ไหม้หน่อยอันนี้เดี๋ยวแม่ค้าลดให้เหลืออยู่60 บาทแล้วกันค่ะถ้าใครอยากได้
ครับ
เพราะว่าที่จริงเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เขาจะแตกฟอร์มออกด้านข้างอยู่ถ้าลูกค้า
ถ้าใครไม่ซีเรียสนะเอาไปวางไปปลูกลงดินสวยๆได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็คือ ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มี
มาลีต้นเท่าไหร่
มะลิ50 บาทค่ะอะไรนะ
ตอนนี้
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก่อนก็ได้ครับไร้ใบครับ
ยิ่ง ไร้ใบเหรอไร้ใบนี่แม่ค้าจะส่งยากนิดนึงแต่ถ้าใครชอบเดี๋ยวแม่ค้า พยายามส่งให้ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาท
ครับ <laughs>
แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ออกเผื่อใครชอบยังไม่มีนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้โกยเงิน
เกยเงินเกยทองครับ
อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะลูกค้า
ครับ
แล้วก็มี
ยี่โถยี่เข่ง
ยี่เข่ง
ยี่เข่งนะครับ
อันนี้เป็นดอกสีชมพูอ่อนๆไม่อ่อนหรอกบานเย็นหน่อยๆลูกค้า
สวยนะครับ
อันนี้สีขาวค่ะใบดอกแบบทำร่วงไปค่ะ ถ้าใครชอบมีสองสีนะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทเหมือนกัน
โหราคาดีนะครับ กระถางไซส์8 นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าเขาเรียกอะไรนะถ้าอยากเห็นดอกเนาะไป search ดูก่อนได้นะคะ เพราะว่าอันนี้กำลังจะมีดอกแล้วพอดีต่ำทำดอกเขาร่วง มากับรถเมื่อกี้ค่ะ ก็เลยไม่มีดอกโชว์แต่อันนี้เหลืออยู่นิดนึงให้ดู อันนี้80 บาทเนาะ แล้วก็อันนี้เหลืออยู่80 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น
ยุโถ
ยี่โถ
ยุโถด่างนะครับ
ด่าง ใช่ค่ะ อันนี้80 บาทดอกสีบาน
ชมพู ชมพูบานเย็นใช่ครับประมาณนั้น
ชมพูหรือบานเย็นเออ น้องพ่อค้าเห็นแล้วแต่ก็เคยเห็นแล้ว
เพราะว่าผมเอาไปปลูกที่ดินลงดินแล้วสวยมาก
อันนี้ทนแดดทนฝนนะคะ ลูกค้า
อันนี้ทนมากบอกเลยตัวนี้แนะนำเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใกล้จะวันแม่แล้วถ้าใครชอบมีมะลินะคะ ของแปมมีทั้งมะลิซ้อนมะลิลา มะลิบัว
อันนี้มะลิบัวนะครับ
อันนี้บัวอันนี้มะลิฉัตรพิกุล อันนี้เอาไว้ร้อยมาลัยได้นะคะ ลูกค้า ถ้าใครชอบแบบนี้ก็50 บาทหมดเลย
อันนี้มะลิลา
อันนี้มะลิลาลาลาน่ะจะบานได้แค่วันเดียวแต่หอมเหมือนกันลูกค้า อันนี้มะลิบัวมะลิซ้อนปั๊มอยู่บ้าน วันนี้รีบค่ะโทษที ไม่ได้เอามาให้ดู
<laughs> ครับถ้าใครอยากได้ก็ทักไปได้นะครับ
ทักได้ 50 บาททุกอย่าง แล้วก็มีคิติน่าคิติน่านี่คือแบบว่าถ้ายอดใหม่อย่างนี้เขาจะสีนี้นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าปุ๊บทำไมมันไม่แดง ลูกค้าตัดยอดออกเลย แล้วให้เขาแตกใหม่เดี๋ยวเขาก็ชมพูเหมือนเดิมแดงเหมือนเดิมอย่างนี้ อันนี้ก็อยู่ที่70 บาทนะคะ ถ้าใครชอบเหลืออยู่ต้นหนึ่งอันนี้แดดฝนได้หมดเลยนะ 100%แล้วก็มีเศรษฐีเงินหนา
ครับ
กระถางเล็กแบบนี้ อันนี้อยู่ที่80 บาท70 บาทก็ได้ค่ะมา
ครับ70 บาท
เหลืออยู่ต้นเดียวใช่รับน้องไปเลี้ยงหน่อย
ครับ
ใบแข็งโป๊กเลยนะลูกค้า แต่เขาเป็นก้านยาวเนาะอันนี้70 บาท แล้วก็
เศรษฐีเรือนนอกครับ
เศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้จะอยู่ที่50 บาทนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเหลือสองกระถาง แล้วก็มี
มาโยอิครับ
มาโยอิมาโยอิกระถางเล็กนะ50 บาท แต่ถ้ากระถางใหญ่แบบเนี้ยแปมขายอยู่80 บาท แต่เขาจะบอกว่าทำไมมันต่างกันเยอะจัง ต่างกันเยอะจัง เออแต่ถ้าเอาอันนี้เยอะเดี๋ยวแปมลดให้นะ เพราะว่าไซส์เล็กมีเยอะ ไซส์เท่านี้ก็แบบว่า พอหาได้อยู่ค่ะ ก็มีไซส์อยู่เขาเรียกว่ามีหลายกระถางอยู่ถ้าใครชอบเนาะอันนี้แบบ ต่างกันเยอะไหม
ทักไปเลือกได้นะครับ
เลือกได้ใช่ค่ะ ไม้บางอันไม่ได้เอามาเนาะแต่ถ้าว่าลูกค้าแบบว่าเคยดูผ่านไปแล้ว แล้วสนใจเนาะแล้วก็ทักหลังไมค์ถามได้นะคะ แบบบางอันแบบไม่ได้เอามาอย่างวันเนี้ย แบบ
ครับ
ลืมเอาบางตัวมาเนาะถ้าใครสนใจถามหลังไมค์ก็ได้เนาะ
ครับถ้าใครสนใจไม้ตัวอื่นนะครับหรือว่า
ถ้าสแกนเห็นไหมพ่อค้า
อยากเลือกไม้แล้วก็สามารถ add ไลน์หาพี่แปมได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่คือเอามือถือสแกนตรงหน้าจอเลยก็ได้ แล้วมันก็จะเด้งมาหาแปมแล้วว่า
ครับ
หรือว่าใครสะดวกอีกแบบนึงคือกด 47101421 เนาะก็คือเลือกที่ ID แล้วก็ add มาหาแปมได้เลยนะคะ
ครับ
เนาะ
สแกน QR Code ง่ายสุดนะครับ
ง่ายสุดเนาะ
ง่ายสุดๆเลย
ใช่ค่ะทักหากันได้นะคะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ที่ร้านก็มีใช่ค่ะมีประมาณนี้นะคะ
ครับ มีประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่แปมมากๆเลยครับ
ใช่ สวัสดี
ครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ
เอาถ่ายไปเลย ไม่ได้ ให้น้องมัน